Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับเก๋ตอโต้คาร์นะคะ วันนี้เก๋จะพาทุกคนมาชมกับรถตู้ วี ไอ พี นะคะ กับนี่เลยค่ะ Toyota Ventury สามจุดศูนย์ G รถปี สองพันสิบหก มาพร้อมกับสีขาวแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าคันนี้มีอะไรที่พิเศษบ้างนะคะ ชมด้านหน้าของเขาเนี่ย ตัวกระจังด้านหน้าก็จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ ไฟหน้ากับตัว สามจุดศูนย์ G เนี่ยยังคงเป็นรูปแบบฮาโลเจนค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี นะคะ ให้ขุมพลัง หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อย นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ ด้านข้างตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ ที่จับประตูไม่ว่าจะเป็นโซนด้านหน้าหรือว่าประตูสไลด์ ก็จะเป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ ล้อที่ได้จะเป็นล้อแม็กนะคะ จากทาง Toyota ขนาด สิบห้า นิ้วยางนี่คือยังสามารถใช้งานขับขี่ได้สบายๆค่ะ และให้ดูสักนิดนึงค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้กับตัว สามจุดศูนย์ G เนี่ยประตูเนี่ยยังไม่เป็นระบบไฟฟ้านะ แล้วก็ให้ดูในเรื่องของความพิเศษก็คือตัวเบาะเนี่ยคู่นี้นะคะ ก็คือ สองที่นั่งตรงนี้คุณสามารถที่จะพับเบาะได้นะคะ ตัวนี้โดยที่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออชา นี่ ปุ๊บ หมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้นะคะ เอาไว้แบบว่าบางทีนั่งรถนานๆเบื่อก็สามารถหันมาทำกิจกรรมมาพูดคุยกับคนด้านหลังได้เลยค่ะ ด้านในก็จะเป็นโซนห้องผู้โดยสารก็จะเป็น สาม แถว สาม ตอนก็จะเป็น สอง ที่นั่ง สาม ที่นั่งและ สี่ ที่นั่งค่ะ และประตูของเขาเนี่ยก็จะเป็นประตูสไลด์ซ้ายขวา สามารถที่จะแบบนั่งฝั่งนี้ขึ้นลงฝั่งนี้สะดวกสบาย ฝั่งนู้นก็จะขึ้นลงฝั่งนู้นก็ได้นะคะ สะดวกสบายเช่นเดียวกันค่ะ นี่ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ รถสวยมากพอรถของเราเนี่ยถือได้ว่าเป็นรถที่คัดสภาพเป็นอย่างดีนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ถ้าตรวจเจอเนี่ยยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้านหลังตัวไฟเบรกนะคะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามค่ะ กระจกเป็นระบบไร้ฝ้า มีที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็มีกระจกสองหลังให้ด้วย แล้วก็มาดูกับพื้นที่ด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้มีกล้องมองหลังด้วยนะ อย่างที่บอกค่ะด้านใน สาม แถว สาม ตอนกับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สอง ที่นั่ง สาม ที่นั่งและ สี่ ที่นั่ง แถวหลังสุดเนี่ยกรณีถ้าไม่มีคนนั่งสามารถพับเบาะยกขึ้นได้แยกอัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ ค่ะ ถ้ามีคนนั่ง สอง คนฝั่งใดฝั่งหนึ่งคุณอาจจะพับขึ้นก็ได้ แล้วก็เป็นพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะเดี๋ยวเก๋จะพาทุกคนเนี่ยไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือโซนด้านในนะคะก็จะเป็นโซนด้านหน้าเนาะตัวคอนโซลด้านหน้านี่คือสภาพยังสวยนะ ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนหนักนะคะเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสภาพสมบูรณ์เป็นเบาะทรงใหญ่นั่งสบายมากๆ แล้วตรงกลางนี่ก็เป็นแบบช่องเล็กช่องน้อยเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ค่ะก็จะมีนี่เป็นที่วางคงวางของด้านในก็จะเป็นที่เก็บของได้เป็นที่วางแก้วได้เป็นที่วางเอกสารต่างๆ ได้เลยค่ะ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้สี่สปีดค่ะ แล้วก็มีการติดตัวหน้าจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะขยับลงมาก็จะเป็นที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งแอร์เป็นแบบ manual นะคะ มีปุ่มควบคุมแอร์และไฟโซนห้องผู้โดยสารด้านหลัง แล้วก็ตัวนี้จะได้แอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ นี่แค่โซนด้านหน้าแต่ความพิเศษของเขาเนี่ยจะอยู่กับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังดังนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ โอ้โหทุกคนอยากจะบอกว่าเบาะนั่งสบายมากๆ แล้วสภาพเบาะสวยสมบูรณ์ทุกที่นั่งค่ะนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะด้านบนเขาก็จะมีแอร์ของแต่ละแถวแต่ละที่นั่งนะคะ สามารถปรับระดับความแรงแบบแยกส่วนได้ด้วย และนี่เลย มีตัวจอมอนิเตอร์หรือจอกลางติดมาให้เรียบร้อยแล้วแบบหน้าจอไม่ใช่อันเล็กๆนะ หน้าจอคือใหญ่แบบเห็นได้ยันแถวที่ สาม เลยนะคะ ดูได้แบบทั่วถึงอย่างแน่นอนค่ะ ขยับลงมาก็จะมีเป็นตัวเคาน์เตอร์ค่ะ ไว้วางของวางขวดน้ำวางแก้วน้ำได้ซ้ายขวาก็จะเป็นที่วางของเป็นที่นั่งก็ได้ หรือว่าจะเป็นที่พักเท้าก็ได้เช่นเดียวกัน และตัวนี้เขาก็จะมีในเรื่องของการติดลำโพงมาเพิ่มเติมนะคะ ได้ระบบเสียงรอบทิศทางเลยทีเดียวค่ะ สภาพด้านในคือสวยมากทุกคนคะสภาพยังดูใหม่และพร้อมใช้งานค่ะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ที่โตโต้คาร์ของเราเนี่ยขายอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่น มีแคมเปญ มีดอกเบี้ยพิเศษ เลือกการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือน และมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ ใครสนใจติดต่อได้เลยกับเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้ค่ะ